ฟุตบอลยูโรป้าลีกอตาลันตาพบลิเวอร์พูลวู้แมตช์นี้นะครับลิเวอร์พูลเหมือนเตะกับหุ่นยนต์น่ะเพราะทุกคนในสนามนะครับมีแค่อลิซงเบรเกอร์คนเดียวเท่านั้นที่ไม่โดนไล่คุณผู้ชมไปย้อนดูได้เลยครับสมมุติบอลอยู่ที่ฟานไดมันจะมีผู้เล่นอตาลันตาวิ่งจี้เข้ามาบีบเลยฟานไดออกบอลไปที่โคนาเต้โคนาเต้ก็โดนจี้เหมือนกันทำยังไงกลัวเสียบอลปาดไปให้เทรนต์อาร์โนไอ้เทรนนี่ยิ่งลนเลยพลิกขึ้นหน้าไม่ได้เอ้าส่งกลับมือประตูวะนั่นแหละครับการ pressing ของอตาลันตาถึงหยุดลงเหมือนแท็กติกเขาออกแบบมาให้มีแค่ผู้รักษาประตูคนเดียวเท่านั้นที่ออกบอลได้เพราะถ้าเกิดมีผู้เล่นอตาลันตาวิ่งเข้าไปจี้อาริซงเนี่ยมันก็จะเกิดสภาพฟันหลอไงมันก็จะเกิดช่องว่างแล้วอาริซงก็จะส่งบอลไปตรงพื้นที่ว่างตรงนั้นทำให้ลิเวอร์พูลได้บุกแต่อตาลันตามันรู้ไงพอมือประตูลิเวอร์พูลได้บอลปุ๊บมึงปล่อยเลยเชิญเลยครับพี่คือต่อให้จะเป็นโกที่ใช้เท้าได้ดีแต่มันก็ไม่แม่นเท่าผู้เล่นมิดฟิลด์มืออาชีพหรอกตัดภาพไปแม็กอลิสเตอร์เอาก็โดนจี้เหมือนกันถ้าได้บอลอ่ะพลิกขึ้นหน้าไม่ได้เลยเราจึงได้เห็นบางจังหวะที่อาริซงเบรเกอร์แม่งสวมวิญญาณโจเอลมาติปอ่ะคือแกพาบอลลากขึ้นไปเองเกือบถึงครึ่งสนามแล้วก็เปิดบอลอ่ะซึ่งพอเป็นบอลโด่งเนี่ยมันก็คือ 50-50 แล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมแต่แมตช์เนี้ยอตาลันต้า 90 ลิเวอร์พูล 10 มีแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่ลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้แล้วแท็กติกวิ่งจี้โดยไม่มีมีดเนี่ยก็ถูกใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันนาทีสุดท้ายของเกมอ่ะลิเวอร์พูลแก้สิ่งนี้ไม่ได้เลยแล้วก็เป็นอันต้องตกรอบไปมันก็มีเหตุมีผลของมันอยู่ครับ